เพื่อนๆสะพานข้ามแม่น้ำตรงนี้ เป็นสะพานที่ในหลวงกับพระราชินีมาเปิดด้วยนะคะ ตรงเนี้ยสะพานใหม่สะพานใหม่ สะพานข้าม นี่ค่ะ สะพานของ เขาเพิ่งทำเสร็จเมื่อ เดือนที่แล้วนี่แหละจ้ะเขาเพิ่งทำเสร็จเนาะ ตอนใหม่ๆเราตอนที่เขาทำเสร็จใหม่ๆเราป่วยเราเลยไม่ได้มาถ่ายเพื่อนๆจ้ะตอนนี้ก็ <laughs> มันเริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มไม่สวยแล้ว นี่แหละค่ะเดี๋ยวพาดู วันนี้ไม่ค่อยมีคน คนไม่เยอะคนไม่เยอะพอถ่ายได้อยู่ นี่แหละจ้ะ ในหลวงพระราชินีมาเปิดด้วยนะคะสะพานอันเนี้ย <laughs> นะคะ สะพานใหญ่ สวยบ่จ้าพี่น้องสวยบ่ ในหลวงพระราชินีฮอลแลนด์มาเปิดนะคะสะพานอันเนี้ย จ้ะ แต่เขายังไม่เสร็จดีหรอก เขาเปิดให้คนเดินเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงซัมเมอร์ที่คนมาเที่ยวเนาะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆจ๋านำมาฝากค่ะเพื่อนๆ สะพานสวยๆ สะพานข้ามแม่น้ำ แต่ตอนนี้เรือข้ามฝั่งนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าสะพานตรงนู้นน่ะมันพังจ้ะนะตรงเนี้ยตรงนี้ มันพังจ้ะเขาก็เลยยังไม่ให้ข้าม เรือข้ามมาฝั่งนี้ไม่ได้ค่ะ นะคะ เขายังไม่ได้ซ่อมเนาะยังไม่ได้ซ่อมสะพาน เรือยังข้ามไม่ได้ เดี๋ยวก็จะล้มแล้วพี่น้องจ้ะ <laughs> โอเคจ้าขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมขอบคุณ FC ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดูบรรยากาศค่ะพี่น้องบรรยากาศ มาสทริก อยากขึ้นไปดูข้างบนอยู่นะพี่น้อง มันมีกำแพงอยู่ ไม่รู้ขึ้นไปยังไงเนี่ย <laughs> ขึ้นไปหาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องดูเนาะ อันนี้ร้านอาหาร หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่น้องตั้งแต่เช้ากินกาแฟ2 แก้ว เพื่อนๆหิวข้าวหิวข้าว อยากกินส้มตำไก่ย่างจังเลยข้าวเหนียว <laughs> คิดถึงเมืองไทยจังเลยเพื่อนๆคิดถึงเมืองไทยจังเลยที่นี่ไม่มีอะไรเลยเพื่อน คิดถึงเมืองไทยจังเลยคิดถึงเมืองไทยจังเลย สวนค่ะสวนสาธารณะ แต่ไม่ค่อยมีคนหรอก ทุกที่เนาะพี่น้องเนาะมันเงียบเหงา เงียบเหงาเงียบเหงา นี่มาจากโรงพยาบาลก็เงียบเหงา เพื่อนๆจ้า ดูต้นไม้ไปก่อนเพื่อนๆ <laughs> ดูต้นไม้ต้นไม้ ดูต้นไม้เพื่อนๆจ้าจะถ่ายอะไรให้ดูเลยไม่ได้เข้าไปในเมือง มาจากโรงพยาบาลก็เดินมานี่เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นน้องชายเขาแล้วก็โอ้ยเนาะ ดูวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆจ้า ต้นอะไรนี่สวยๆ โอเคค่ะเพื่อนๆจ้าขอบคุณค่ะที่รับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณมากๆนะคะเจอกันค่ะรักนะคะทุกคนบ๊ายบาย